รับแจ้งเกิดทั่วไทย
สวัสดีค่ะ อยู่ด้วยกันในรายการรับแจ้งเกิดทั่วไทย กับเจนนี่อีกเกิลหน่อยคอยฮักเด้อค่ะเด้อและที่เจนนี่ยืนอยู่นี้คือสบายดีทีวีนะคะโอ้โหพูดแล้วก็หงุดหงิดค่ะ รู้อยู่ว่ากรุงเทพรถติดพิธีกรคู่อีฉันอีตาเบียนี่ไม่ยอมทำการบ้านเลยเนี่ยมาก็มาสายเฮ้ยเฮ้ยน้องดนน้องดน
ครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นุ้ยอันนี้แนะนำก่อนนะคะ
สวัสดีครับ
อันนี้คือน้องดนว่างแล้วใช่ไหม
อะไร ว่างครับผม
อุ้ยดีเลยพอดีตาเบียเนี่ยคู่กันกับเจนนี่เนี่ยมาสาย
โอ้ยว่างเสมอเลยรับแจ้งเกิดเนี่ยฮะอันนี้ผมดูดูผมดูอยู่
เออ
เอาล่ะครับมารับแจ้งเกิดกันที่กรุงเทพเราก็มาเปิดรายการกันที่สบายดีทีวีช่องเพลงยอดนิยมอันดับหนึ่งของเมืองไทยกันซะเลยนะครับแหม่ๆแล้วก็มาจ้าเอ๋เจอนายดลพิธีกรรายการสบายดีกู๊ดมอร์นิ่งเข้าให้ซะด้วยนะครับซึ่งเรื่องความกวนต้องบอกว่านายดลไม่เป็นสองรองใครซะด้วย
อะไร
เดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
ไปไหน
อะไรโหแล้วนี่ยิงยังไงเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
ต่อยนิดเดียวเอง
เบียร์ไปเถอะ
ให้งานผมแล้ว
ใช่ต้อง
เมื่อกี้ให้งานผม
ขอขอนะครับขอขอโอกาสผมนะครับ
อยากได้โอกาส
ครับผม
งั้นเดี๋ยวแสดงความสามารถให้ดูหน่อยเจอเจอคุณผู้ชมทำหน้าดีใจ
คุณผู้ชมครับสวัสดีครับ
ดีใจแบบว่าถูกหวยสองตัว สามตัวตรง
สุดยอดเลย
แหมรางวัลที่ห้า เฮ้ย ผิดงวดนี่หว่าเสียใจ เฮ้ยพอได้ว่ะพอได้
ได้ไหมได้ไหม
ต้องให้โอกาสคนอ่ะเทปหน้าเดี๋ยวค่อยมาโอเค
โอเคไปกันเทปนี้เราไป
เฮ้ย โอ้ยมันมันก็หายไปเทปหนึ่งเลยนะเอางี้เอางี้
อะไร ครับผม
สลับรายการกันถาวรเลยไหม
อ่ะงั้นคุณอยู่ตรงนี้ ผมชอบตื่นเช้าเดี๋ยวผมผมเข้ารายการอีกรอบก็ได้
โอเค
สรุปว่าทางเป็นพิธีกรที่มีจรรยาบรรณรักรายการตัวเองซะเหลือเกินไม่เกี่ยวกับเงินเลยใช่ไหมตัวเอง
ตามครับผม
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะค
สวัสดีขอบคุณครับผมครับผมครับ
ขอบคุณครับ
ะ
อย่ามาแทงข้างหลังบ่อยนะเสียว ยังไงต้องขอโทษขอโทษคุณผู้ชมครับ
รู้จักขอโทษก็ให้อภัย
โอเคครับ
ไปงั้นเราไปตามหาคนที่มีความสามารถพิเศษกันดีกว่า
อ้าวแล้วรถเบียร์ไว้ไหน
โอ้ยไปเถอะรีบไปสายแล้วโอ้
เดี๋ยวหายยังไม่ได้ล็อกรถเลย
ย
เอาเป็นว่าตอนนี้เราก็ไปหาผู้แจ้งเกิดกันต่อดีกว่านะตะเบียเจนนี่ดูสิครับลุยเข้าไปในสบายดีทีวีกันเลยจะเจอกันไหมเนี่ยเดินผ่านป้อมยามหน้าสบายดีทีวีพอดีนั่นไงเจอน้องยามจอมขยันแถมเป็นแฟนคลับของตะเบียเจนนี่ซะด้วย
นี่นี่นี่คุณ Security ยุทธ
เหรอ
แห่งบ้านสบายดีของเรา
ก็คือว่ามื้อนี้ติดตามรายการพีมาตลอดเลยครับ
วันนี้เป็นจังใดอ่ะ
ผมมีความสามารถพิเศษ
มีความสามารถพิเศษอะไร
มีแก้วครับ
มีแก้ว
มีแก้ว
ไหนไหนแก้ว
อันขาแป๊บนึงนะครับ
อ่า
ค่ะแปลว่ารอรอรอเออเออเออโอ้โหมันก็แก้วธรรมดา
อ๋อ
เป็นเป็นแก้ววิเศษ มีวิญญาณอยู่ในนี้แต่ก่อนอ่ะมันคือเป็นผีถ้วยแก้วมาก่อน
เฮ้ย
แก้วใบเนี่ย
คือหลายชั่วอายุคนก็ใช้แก้วใบนี้เล่นผีถ้วยแก้ว
แมนครับ แต่ผมสามารถยับยั้งควบคุมมันได้แก้วใบเนี่ย
อ่า
ทะลุมิติก็ได้ครับ เอาอหยังพาดแก้วใบนี้ก็ได้
อะไรนะผ่านทะลุแก้วไปก็ได้แหมมันจะเป็นไปได้ยังไงว่าแล้วตาเชษน้องยามคนเก่งของเราก็ไปหยิบถ้วยสังกะสีมาหนึ่งใบนะครับบนถ้วยมีเหรียญสิบวางอยู่หนึ่งเหรียญนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามันจะทะลุมิติกันได้ยังไง
นี่ถ้วยนี่แก้วแล้วมีอย่างอีก
มันขาดอยู่บาทหนึ่งไหมครับ
ขาดบาทหนึ่งนี่มีตั้งสิบบาท
มันบ่พอ
โอ้ยอะไรเนี่ยเอาไว้โทรยามฉุกเฉินนะเนี่ย
โอ้ยบาทเดียวหนึ่ง
โอ้อาอาบาทหนึ่ง
อยู่ในนี่มีจักบาท
มีสิบบาท
สิบคอยเสียเห็นเป็นสิบเอ็ดบาท
ก็เอาใส่ไปดิง่ายๆ
เอาเอาเอาเขาทางดากเด้อ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าบอกว่าจะเอาแก้วครอบไปอย่างนี้เหรอ
เออ
แมนครับ
แล้วไงอ่ะ
แล้วก็เอาไอเนี้ยย้อนลงดาก
เฮ้ยมันจะเข้าได้ยังไงอ่ะ
เขาได้เขาได้เบิ้งเด้อเบิ้งเด้อ
โอ้ย
เออเออ
เบิ้งเด้อเบิ้งเบิ้งจับตาเบิ้ง
จับตาจับตาดูให้ดีนะเบียร์
อ่ะ
โอ้
เฮ้ย
ย
นั่น
เฮ้ยเข้าไปได้ไงอ่ะ
ว้ายนั่นน่ะสิครับมันเข้ามาได้ยังไงเนี่ยก็เมื่อกี้เราก็เห็นเหรียญบาทอยู่ในมือของหนุ่มเชษแล้วมันจะทะลุดาแก้วเอ้ยก้นแก้วเข้าไปอยู่ในแก้วได้ยังไงล่ะครับเนี่ย
เฉลยเฉลยให้เพื่อนรู้เด้อว่าเป็นจังได
เออเบิ้งเบิ้งเด้อเบิ้งเด้อสีเบิ้งสีเบิ้ง
อ่ะ
เป็นตาเลอะตุ่น
อ่ะอ่ะ
อันนี้อันนี้ถ้วยถ้วย
อ่ะ
อ่ะถ้วย
เออจังซี
อ่ะ
อ่ะ
แล้วก็มาจังซี
อ่ะใช่ใช่ใช่
อ่ะ
อ่า
แล้วเจ้าก็นี่คุมอย่างนี้เลย
อ่ะ
แมน
เจ้าเอาเหรียญเนี่ยเอาเหรียญเนี่ยไปจ่อตูดแก้วใช่ไหม
แมน
เออ เฮ้ยนั่นเข้าเข้าอีกแล้ว เฮ้ย
ยังงงอยู่ไหม
เขา เนาะคือโง่แท้เนี่ยโอ้ย
นี่เขาเฉลยก่อนแล้วแกยังไม่รู้อีกเหรอเนี่ย
เฉลยไหนจะนี่นี่เข้าไปแล้ว
แยกใหญ่กันทำงานดีกว่าเขาไปไป
นอนนอน
เฮ้ยเดี๋ยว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 เฮ้ยเดี๋ยวก่อนงงอยู่เลยเฮ้ยบอกกันนี่
ดูสิครับเฉลยแล้วแต่เบียร์ของเราก็ยังงงอีกสรุปก็คือมันมีเหรียญอยู่สองเหรียญอยู่ในแก้วอยู่แล้วล่ะครับแต่วางทับกันเราก็จะเห็นเพียงแค่เหรียญเดียวนะครับแล้วเราก็แกล้งเอาเหรียญบาททิ่มเข้าไปที่ก้นแก้วแต่เหรียญก็ยังอยู่ในมือนั่นแหละครับแต่พอถ้วยมันกระเด้งเหรียญที่ซ้อนกันอยู่มันก็หลุดจากกันก็เลยเห็นเป็นสองเหรียญแหละครับดูแล้วก็เลยเหมือนกับเหรียญบาททะลุแก้วได้ยังไงล่ะครับแหมสรุปว่าเจอหนุ่มเชิดน้องยามแฟนรายการอำเข้าให้ซะแล้วล่ะครับ <laughs> เอาเป็นว่าไปหาคนที่มีความสามารถกันต่อเลยกันแล้วกันนะตะบีเจนนี่เดินไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็เจอเอ๊ะไอ้หนุ่มอ้วนคนนั้นหน้าตาเหยเกบิดแขนไปมาเหมือนโดนอะไรสักอย่างรัดนะครับ
ช่วยช่วยก่อน
เฮ้ย
นี่นี่จะเข้าหากันแล้ว
ฮะ
อะไรเข้าหาใคร
นี่นี่ไง
แขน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 
เฮ้ยเดี๋ยวอะไรพี่อะไร
นี่ไงพี่ไม่เห็นเหรอเนี่ย
ไอ้เหล็กเนี่ยนะ
เหล็กที่ไหนเราพี่เหล็กที่ไหน นี่นี่นี่กำไร
กำไร
กว่าผมจะได้มานะพี่ผมเสียเงินไปเยอะแยะมากเลยเนี่ยข้างขวาเนี่ย
คุณน่ะ
เป็นกำไรพี่ผมเพิ่งได้มาสิบปีแล้วเนี่ย
สิบปีแล้วกำไรพี่
ใช่แล้วแล้วข้างเนี่ย
อะไรพี่
เออ
กำไรน้อง
แล้วมันมันยังไงอะ
เพิ่งได้มาปีที่แล้ว
เหรอเฮ้ยพูดเหมือนพวกขโมยเลยอะ
อืม มันจะมันจะอยู่ด้วยกัน
กำไรพี่กำไรน้องมันจะอยู่ด้วยกันหมายถึงมันจะคล้องรวมอยู่ด้วยกันเนี่ยนะพี่อ้วน <laughs> แหมสงสัยพี่อ้วนคนนี้ถ้าไม่เมาก็คงจะไม่เต็มบาทซะแล้วนะตาเบเยเจนนี่
อ๋อมัน
เนี่ย
เฮ้ยถ้ามันจะเข้าหากันขนาดนี้ไม่ใช่พี่น้องแล้ว
ทำไม
สามีภรรยาเนี่ย
พี่น้องพี่
แล้วยังไงอะ
มันจะเข้าหากันแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเอาถอดออกเลยถอดออกเลย
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวฝาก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 ก่อน
ฝาก
ฮะ
นี่นี่ฝาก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 ก่อน
ฝากฝากฝาก
ฮะ
นี่
เฮ้ย
มามา
นี่นี่นี่
น่า
มา
นี่นี่
กลัว
นี่อุ้ยอุ้ยไปแล้วไปแล้ว
เฮ้ยไปไหนไปไหนไปไหนเฮ้ย
นี่นี่ไงนี่ไงเป็นยังไง
เฮ้ย เจ๊นี่
เป็นยังไง
เข้าได้ไงอะ
ว้ายแล้วมันคล้องอยู่ด้วยกันได้ยังไงล่ะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้เราก็เห็นว่ามันเป็นคนละห่วงกันนี่นาสงสัยจะเป็นกำไรพี่กำไรน้องห่วงพี่ห่วงน้องพรากจากกันไม่ได้ต้องอยู่ด้วยกันอย่างที่ตาอ้วนคนนี้มันว่าจริงๆนะเนี่ยแหมงานนี้ต้องบอกว่าไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่นะตาเบียยายเจนนี่
เฮ้ยอย่าดีกว่า
ไปแล้ว
นั่น
เป็นไงเชื่อหรือยัง
อาถรรพ์
เชื่อไหม
อุ้ยกำไรพี่กำไรน้อง
นี่กำไรพี่กำไรน้องจริงๆมันมีรูนี่นี่เห็นไหม
อ๋อ
นี่นี่นี่
อ๋อ
นี่
แล้วก็ดันเข้าไปอย่างเงี้ยเหรอเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่เดี๋ยวก็ดันเข้าไปอย่างงี้
อ๋อ
นี่ <laughs> ผมมาทำไว้หลอกคนโง่นี่ดักมาหลายรายแล้วเนี่ย
โง่มาหลายรายด้วย
พี่ โชคดีคนโง่ไปแล้ว
โชคดีที่โง่เหรอ
สรุปว่าเป็นพวกโรคจิตชอบแกล้งคนนะครับตาเบียกับยายเจนนี่ของเราตกเป็นเหยื่อซะงั้น <laughs> ไม่ได้เรื่องนะครับงั้นก็ต้องหากันต่อไปกันแล้วกันนะตาเบียยายเจนนี่เอาเป็นว่าเดินไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็เจอเจอร้านเสื้อเซลล์สามตัวร้อยซะด้วยแหมถ้างั้นก็แวะซะหน่อยกันแล้วกันนะ
เบียร์เจนนี่สวัสดีครับ
เฮ้ย
ดูรายการติดตามชอบพี่มากเลยเนี่ย ขออนุญาตเก็บก่อนนะพี่
เออนี่นี่นี่ในฐานะขายของอยู่แถวนี้แถวนี้มีใครมีความสามารถพิเศษไหม
เอาเลยเลยเลย
ผมเลยอยากโชว์เหมือนกัน
เฮ้ยจะโชว์อะไร
ไปโชว์มอไซค์พี่
โอ้เจนนี่
น้องปอนนครสวรรค์อย่างเงี้ย
โอ้ยโอ่งอย่างนี้
โอ้โห
แป๊บเกี่ยวกืออย่างนี้
โอ้ยอยากเห็นแล้วว่า
โอ้โหอะไรอย่างงี้
ไปพี่ไปดูรถกันดีกว่า
ไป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 
ไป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 
เฮ้ยเฮ้ยฝากร้านแป๊บนึงเว้ย
โอ้
เออเออไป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 
โหน่าขโมยนะไหนไหนไหน
นี่เลย มาดูดีกว่า มอไซค์พี่ โอ้โหนี่พี่มอไซค์
แล้วไหนบอกว่าโชว์ไง
ผมก็โชว์พี่แล้วไง
นั่นสิมันก็โชว์มอเตอร์ไซค์ให้ดูแล้วไงเจ้ายังไงมันอีกไอ้หนุ่มคนนี้ถ้ามันไม่ซื่อก็ต้องบอกว่าหวนโอยจริงๆเลยนะเนี่ย
ไอ้อย่างนี้ไม่พอแล้วพี่
ไม่
นี่เลยดูเพื่อนผมดีกว่า
เฮ้ย
โห
แน่นอน
ขับมาจอดเนี่ยนะ
โอ้ยมอไซค์เทพอ่ะ
เฮ้ยเจนนี่เฮ้ยเดี๋ยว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 หยุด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 สวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยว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  สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
พี่พี่ชื่ออะไรฮะ
อ่าผมชื่อบีครับผม
เป็นหัวหน้ากลุ่มนี้ใช่ไหมครับ
อ่าเป็นหัวหน้าในกลุ่มสยามสตันครับผม
และหนุ่มหนวดหน้าตี๋คนนี้ก็คือหนุ่มบีหรือมีชื่อจริงว่าโสพลอัศวพลชัยหัวหน้าทีมสยามสตันหนุ่มบีเล่าให้ฟังว่าทีมสยามสตันเกิดจากการรวมตัวของเพื่อนๆที่มีความชื่นชอบหลงไหลในมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์ทั่วประเทศเพื่อจะมาโชว์ในงาน Event ต่างๆซึ่งแต่ละคนก็จะมีงานประจำทำอยู่แล้วล่ะครับแล้วก็จะมาขับมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์โชว์ในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ซึ่งเกียรติประวัติของทีมสยามสตันก็ไม่ธรรมดาเลยนะครับเพราะเคยได้แชมป์สตันไบค์ประเทศไทยในประเภททีมมาแล้วล่ะครับเอาเป็นว่าถ้าจะคุยกันให้มันให้เจาะลึกแบบ inside เราไปคุยกับหนุ่มบีกับทีมสยามสตันกันต่อเลยล่ะครับตาเบียยายเจนนี่
รายการรับแจ้งเกิดทั่วไทยเนี่ยเคยนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับสตันท์มอเตอร์ไซค์เยอะมากเลยแต่ส่วนมากจะเป็นแบบว่าคันเล็กๆอ่ะไม่ว่าจะเป็นเกียวเก๋อน้องปอนเฮเวนทาวไรเดอร์อ่ามีเยอะเลยแต่ไม่ไม่เคยเลยนะที่มันเน้นเจาะจงเฉพาะบิ๊กไบค์ใช่ไหมเขาเรียกบิ๊กไบค์ใช่ไหม
ค่ะ น้องปอนนครสวรรค์
ใช่ครับผม
ถ้ามองด้วยสายตาผมว่ามันน่าจะยากกว่ารถเล็กใช่ไหม
ยากกว่าเป็นเท่าหนึ่ง
ฟังอย่างเดียวมันก็ไม่ค่อยเชื่อขอ
ไม่เห็นภาพ
ขอดูได้ไหม
ได้ครับได้ครับ
สักนิดหนึ่งแต่นิดเดียวนิดเดียวก่อนอ่าใครครับใครครับ
ได้ได้ อ่าเดี๋ยวจะให้แบงค์แบงค์หมาป่าเป็นคนเป็นคน burn ด้วยกัน
แบงแบงหมูป่า
แบงค์หมาป่านะครับผม
เป็นไงล่ะครับนั่นเป็นแค่เบิร์นล้อเท่านั้นนะครับแหมควันขโมงเลยนะครับเนี่ยและในช่วงหน้าพลาดไม่ได้เลยนะครับเราจะมาชมความสามารถกันเต็มๆกับหนุ่มขาโจในทีมสยามสตันแชมป์สตันไบค์ประเทศไทยในประเภททีมวันนี้จะมาขอแจ้งเกิดด้วยการโชว์สตันไบค์ขั้นเทพกับมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์ที่แต่ละคันหนักกว่าสองร้อยกิโลกรัมส่วนลีลาจะสุดยอดขนาดไหนติดตามช่วงหน้านะครับ
รับแจ้งเกิดทั่วไทย